สวัสดีครับทุกคนครับ ผมท๊อป จิรายุสนะครับ แล้วนี่ในมือผมครับ HR Excellence Award นะครับรางวัล Silver นะครับในรางวัลในฝั่งของนี่ครับ Excellence in Employee Advocacy and Brand Ambassador นะครับของ Bitkub Capital Group Holding เป็นครั้งแรกของ Bitkub Group ของเราเลยนะครับที่ได้รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่นะครับภาคภูมิใจมากอีกรางวัลหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมยิ่งภาคภูมิใจเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยคือพอไปเห็นรายชื่อ shortlist ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ได้แค่ 3 ที่เท่านั้นที่ได้รางวัลปีนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณอย่างแรกเลยครับลูกค้าทุกท่านจริงๆ ถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่านก็ไม่มี Bitkub Group ในวันนี้ ขอบคุณ Business Partner ทุกท่านที่ทำให้เกิด Synergy ดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ การบริการดีๆ เกิด Partnership ดีๆ ให้กับประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ขอบคุณ Bitkuber ทุกคน ขอบคุณพนักงานทุกคน สามารถที่จะแชร์ core value สื่อสารออกไปนอกองค์กร ให้ทุกคนเนี่ยรู้จัก Bitkub รู้ Mission Vision ขององค์กรของเรา สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องให้กับกลุ่มของเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ใหม่ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆกับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง HR Excellence Award ด้วยครับ ที่ให้รางวัล Bitkub ในปีนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ